กะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ เรายังไม่ได้ทำไข่ดาวเลยนะคะ เอาเป็นกะเพราไก่ไปก่อนละกันนะคะ มื้อนี้ก็อิ่มอร่อยอีกมื้อนึงค่ะ ไล่หวัดด้วยนะคะ วันนี้มาทำผัดกะเพราไก่นะคะ ทำง่ายๆค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ มีพริกกระเทียม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือใบกระเพราค่ะ ซื้อเขาเอาใส่กะเพราให้นิดเดียวนะคะ วันนี้มาทำผัดกะเพราไก่นะคะ สมุนไพรที่ขาดไม่ได้เลยคือใบกะเพรานะคะ แล้วก็พริก จินดานะคะ กระเทียม เดี๋ยวมาชมวิธีการทำเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ทุกบ้านทำเป็นหมดเลยนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ วัตถุดิบก็หาง่าย ที่แน่ๆคือกะเพราช่วยขับลมนะคะ พริกก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ กระเทียมก็เช่นกันนะคะ มีประโยชน์จากโปรตีนเนื้อสัตว์นะคะ ได้แก่ไก่นะคะ มีวิตามินแร่ธาตุจากผักใบเขียวนะคะ เดี๋ยวมาชมวิธีการทำค่ะ ไฟอ่อนๆก็พอนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ตามด้วย พริกโขลกกับกระเทียมนะคะ ที่เราทำไว้เรียบร้อยนะคะ ผัดให้หอมนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่เนื้อไก่ตามลงมาค่ะ เป็นไฟนิดนึงนะคะ มันอ่อนเกินไป ผัดให้หอมฉุยเลยนะคะ ผัดให้หอมฉุยเลย ให้กลิ่นกระเทียมกับกลิ่นพริกนะคะ เขาโชยขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อไก่นะคะ ใส่เนื้อไก่ <coughs> ฉุนนะคะ นี่คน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 เลยค่ะ คนคนนะคะ น้ำก้นครกที่ตำพริกกับกระเทียมอย่าทิ้งนะคะ ทำเป็นน้ำขลุกขลิกได้ค่ะ ใส่น้ำก้นครกไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนื้อไก่เขาก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ไก่นี่สุกง่ายกว่าหมูนะคะ ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ น้ำปลานิดนึงนะคะ ใครที่ใส่ผงชูรสก็ใส่ผงชูรสผงนัวไปด้วยนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมให้กับรสชาติกะเพราของเราค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำปลานิดนึงนะคะ คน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  คนคนคน <laughs> ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวพอกะว่าเนื้อไก่เขาสุกแล้วนะคะ เราก็ <coughs> จะใส่ใบกะเพรานะคะ หวัดยังไม่หายดีเลยนะคะเนี่ยที่ทำคลิปเนี่ย <laughs> พอดีอยากทานอะไรที่มันเผ็ดๆร้อนๆนะคะ ให้น้ำมูกเขาไหลแล้วก็ไล่หวัดไปในตัวนะคะ ชิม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 นะคะชิมชิมตามใจชอบเลยนะคะ ชิมชิมชิม อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยนะคะ ตามด้วยกะเพราเลยค่ะ ใส่กะเพราเยอะๆนะคะ ใส่กะเพราเยอะๆ กะเพราเป็นพืชสมุนไพรนะคะ ช่วยขับลมนะคะ ช่วยขับลม สมุนไพรไทยนี่ขึ้นชื่อไปถึงต่างประเทศเลยนะคะ สรรพคุณกะเพรานี่ก็แก้ลมนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ขับลม ทำให้เรอนะคะ หอมมากเลยค่ะกะเพรา ก็จริงๆแล้วต้องเป็นกะเพราแดงนะคะ จะอร่อยกว่านี้นะคะกะเพราแดงเขาจะมีคุณสมบัติที่ กลิ่นหอมกว่ากะเพราขาวนะคะ แต่กะเพราแดงหายากนะคะ เลยได้แต่กะเพราขาวมานะคะ แต่ก็หอมไม่แพ้กันนะคะ เวลาเราไปซื้อกะเพราเนี่ยไปซื้อผัดกะเพราเนี่ยตามร้านนะคะ เราบอกว่าเอาผัดกะเพรานะคะ แทนที่จะใส่กะเพราให้เราเยอะๆนะคะ ใส่เนื้อสัตว์ให้เราเยอะซะงั้นนะคะใบกะเพรานี่ ปลอมปลแหลมนะคะ แค่ 5-6 ใบแค่นั้นเองนะคะ ไม่รู้จะหวงอะไรนักหนานะคะทั้งที่กะเพราก็ราคาไม่แพงนะคะสู้เราทำกินเองไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ น่าทานนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือจะ ทานคู่กับไข่ดาวก็ได้นะคะ ไข่ดาวกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ มาอร่อยกันนะคะ กับเมนูกะเพราไข่ดาวกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ เรายังไม่ได้ทำไข่ดาวเลยนะคะ เอาเป็นกะเพราไก่ไปก่อนแล้วกันนะคะ มื้อนี้ก็อิ่มอร่อยอีกมื้อนึงค่ะ ไล่หวัดด้วยนะคะ มีประโยชน์นะคะ จากเนื้อสัตว์ มีสมุนไพรจากใบกะเพราพริกแล้วก็กระเทียมนะคะสรรพคุณสมุนไพรทุกท่านทราบดีแล้วนะคะว่า สมุนไพรไทยเนี่ยขึ้นชื่อนะคะ มาอิ่มอร่อยกันค่ะกะเพราไก่นะคะ ผัดกะเพราไก่คิดอะไรไม่ออกสั่งผัดกะเพราค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย อิ่มอร่อยจังเลย